ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mind Minute กับการวิเคราะห์ดวงดาวรายเดือนประจำเดือนมีนาคมสำหรับชาวราศีกันย์นั้นจากก่อนหน้านี้มีโชคปุบปับมาให้อย่างต่อเนื่อง ถึงเดือนนี้จะยังคงมีอยู่แต่ก็เป็นเดือนที่ต้องระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ค่ะ โดยเฉพาะกับคู่ครองหรือคนใกล้ตัว เนื่องด้วยในวันที่ 3 มีดาวพุธย้ายมาอยู่ที่เรือนปัตตนิ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนใกล้ชิดคู่ครองหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจ ซึ่งแต่เดิมมีดาวราหูร่วมดาวเกต ซึ่งโดยปกติแล้วหากดาวพุธเจอกับดาวราหูก็จะมีเรื่องที่จะให้ต้องหงุดหงิดกวนใจ และด้วยการเดินของดาวพุธนั้นมีการเดินผิดปกติหรือว่าเดินถอยหลัง ช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของการสื่อสารด้วยค่ะ บางทีอาจจะคิดอย่างพูดอีกอย่างมีความมึนงง ขอให้ตั้งสติก่อนที่จะสื่อสารอะไรออกไป ก็สามารถช่วยให้เรื่องเหล่านี้ลดลงได้ และอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการทำธุรกิจ หากธุรกิจของคุณเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการแก้ปัญหาการติดต่อลูกค้าเก่าๆ สามารถทำได้เช่นกันค่ะ เมื่อพอถึงวันที่ 9 ดาวศุกร์มีการย้ายมาอยู่ที่เรือนอริ ซึ่งมีความหมายว่าอุปสรรคมีความรู้สึกขัดข้องหมองใจ มีคู่แข่ง และเมื่อมาเจอกับดาวอาทิตย์ สิ่งที่คุณคิดจะทำอาจจะไม่ได้ทำในตอนนี้ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม หากมองว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอนาคต ขอให้จดหรือว่าวางแผนไว้ก่อน เมื่อดาวย้ายเมื่อไหร่ก็ค่อยลงมือทำอีกที ถึงอย่างไรก็ตาม หากคุณมีแผนอยู่แล้วก็ขอให้ทำตามแผนนะคะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไร สิ่งเหล่านี้ก็เข้ามาเพื่อการเรียนรู้เพื่อเติบโต และเพื่อให้ได้รู้ถึงปัญหาต่างๆ ที่มีโอกาสเผชิญได้ในอนาคต หรือหากเราจะมองว่าเป็นเรื่องดี นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสในการหาข้อผิดพลาดเพื่อปิดช่องโหว่ในอนาคตได้เช่นกันค่ะ แต่การยกขึ้นของดาวศุกร์ในครั้งนี้กลับส่งเสริมดาวอาทิตย์ทำให้ดาวอาทิตย์ได้ทั้งคู่ธาตุและคู่สมพลที่มีทั้งดาวศุกร์และดาวเสาร์ไม่ว่าจะคิดทำอะไรร่วมกัน สิ่งเหล่านั้นมักดีกับตัวคุณ เพียงแค่รอจังหวะที่เหมาะสมก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ หรือหากมองอีกความหมายหนึ่งของดาวศุกร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน ช่วงนี้อาจมีเรื่องให้ต้องกังวล สิ่งที่คิดว่าจะได้กลับไม่ได้อย่างที่คิด ขอให้จัดสรรเงินให้ดีๆ ดาวศุกร์อยู่ช่องนี้เพียง1เดือน เมื่อดาวย้ายสิ่งต่างๆก็จะเริ่มคลี่คลายและดีขึ้น พอถึงวันที่ 14 ดาวอาทิตย์ก็มีการย้ายเข้าเรือนปัตตนิ ที่เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนคู่ครองคนใกล้ตัว และอาทิตย์เองก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรับผิดชอบการกระทำวินัยกฎระเบียบต่างๆ ช่วงนี้เหมือนจะดี แต่เดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีด้วยการย้ายมาช่องนี้แล้วเจอกับดาวราหู อารมณ์ก็จะเปลี่ยนแปลงง่าย ช่วงนี้ขอให้มีสติในการใช้ชีวิต และการอยู่ร่วมกัน หากไม่อย่างนั้นจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ที่มีการทะเลาะกันได้ และหากเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจ ช่วงนี้หากมีการเจรจาตกลงต่อรองอะไร ก็ขอให้กลับไปทำกับลูกค้าเก่าๆเช่นกันค่ะ จะคุยแล้วได้ผลมากกว่า ถึงอย่างไรก็ตามการอยู่ร่วมกับราหูก็ยังมีโอกาสเข้ามาเรื่อยๆ หากช่วงนี้สามารถรักษาสภาวะอารมณ์ไว้ได้ ก็ทำให้เห็นโอกาสเห็นแนวทางในการพลิกแพลงเพื่อตั้งเป้าหมายสู่อนาคตได้ด้วยเช่นกัน และตามมาติดๆกับดาวย้ายในวันที่ 15 ที่ดาวอังคารย้ายมาอยู่ในเรือนอริจากที่อังคารเป็นคนที่กล้าทำกล้าลุย เป็นสายลงมือทำ ช่วงนี้ก็จะมีความแผ่ว สิ่งที่คิดว่าจะทำก็ดูเหมือนไม่ได้ทำ และด้วยการย้ายขึ้นมาในช่องนี้ก็เจอกับดาวศุกร์ ฉะนั้นขอให้ลองคิดและจดไปก่อนอย่างที่ได้แนะนำก่อนหน้านี้นะคะ บางทีสิ่งที่คิดไว้ก็สามารถนำกลับมาใช้ได้ในอนาคต และช่วงนี้จะทำอะไรก็ดูเหมือนว่ารอบข้างไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ ถึงอย่างไรก็ตามการย้ายมาอยู่ที่อริก็ยังเจอคู่มิตรอย่างศุกร์ ก็ยังคงมีคนคอยช่วยเหลือ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องให้ทุกข์ใจด้วยความที่อยู่ร่วมเสา ก็ขอให้โฟกัสที่เป้าหมายไว้ ไม่ว่าอุปสรรคอะไรจะเข้ามาการโฟกัสจะทำให้คุณมองเห็นแนวทางในการแก้ไขได้ค่ะ และการอยู่ร่วมกับดาวเสาร์นั้น ดาวเสาร์นอกจากจะเป็นเรื่องของความเหนื่อยความลำบาก แต่ถ้าหากว่าคุณผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้ มันก็เป็นเรื่องที่สามารถสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันสำหรับเรื่องของการเงินนั้น นอกจากที่ได้แนะนำไปก่อนหน้านี้ ช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยเช่นกัน มีโอกาสได้รับเงินแบบปุบปับก็จริง แต่อยู่ดีๆก็มีโอกาสโดนจ่ายออก หรือเงินที่จะเข้ามาก็ดูจะชะลอออกไป ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก่อนหน้าที่จะถึงวันที่ 9 ขอให้จัดสรรเงินให้ดีๆ และเมื่อดาวย้ายก็จะมีความรู้สึกโล่งมากขึ้นค่ะสำหรับเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์นั้น ช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะกัน การใช้อารมณ์ให้มีสติกับคำพูด การกระทำ สิ่งต่างๆ ก็จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ และในการวิเคราะห์ดวงดาวนี้เป็นเพียงภาพรวมของดาวโคจรที่ไม่ได้อิงจากพื้นดวงส่วนบุคคล หากต้องการสอบถามลัคนาของตัวคุณเองสามารถแอดไลน์ @mindminute ตอนนี้ได้เลยค่ะ